มาสปอยเพลงใหม่เนาะเี่กกำลังจะปล่อยไว้นี่ชูพวกกูนั่นแรปนั่นแรปในถาดแตงและตัวกูก็ซื้อวันแพงตัวกูนั่นแรปนั่นแรปในถาดแตงแรปเปอร์ยุคใหม่บ่มีผู้ใดแทนพวกกูนั่นแรปนั่นแรปในถาดแตงและตัวกูก็ซื้อวันแพงพวกกูนั่นแรปนั่นแรปในถาดแตงบ่มีใครทันเพราะว่าพวกกูนํามาแหง้ง กูนั่นแรปนั่นแรปในถาแตงและโตกูกซื้อว่าวันแพงโตกูนันน่นแรปนั่นแรปในถาดแตงบอมีภัยทรน,นมเพราว่าุณมาแหง กูนั่นแรปนั่นแรปในถาดแตงและตัวกูก็ซื้อว่าวันแพงตัวกูนั่นแรปนั่นแรปในถาดแตงแร็ปเปอร์ยุคใหม่บ่มีพูดด้ใดแทนอ๋ออายุสิบห้าปีกูประแซ่บกทีเคข่าวบอกกูโคตรเจ๋วว่ากูนักโคตรเก่งเสือมาปากดีถ้าบ่าได้เฮ็ดเองอยาเสือไปอวดโมถ้าบ่าได้เฮ็ดเองขอให้มึงนั่ใส่มันนะแค่เพ็พ่อยใ,ใส่มาอวดโม่แต่คนสมัรนี้ยังเล็กหน่อยเห็นว่าใส่เพจ็จะคือแร็ปเปอร์ของทอแทบเปแร็ปเปอร์ของจริงขาบ่าได้คอเง,งินแม่มึงนั่นดูถูกกูว่ามึงดดผิด ถ้ามึงบ่เสือมึงก็เข้ามาดูอีกกูปล่อยเพลงลวค,คือแค่อิวสลิกกูบ่ตังต้งใจเห้นกูเลย่บเกงอังกฤษก่ต้องมาแอกตอนพกกูนั่นโฟ้ามึงน่ะมีคนดีก็อยากให้มึงนั่าโช่โซ้ามึงน่ะเฮ็ดบ่ได้มึงบ่ต้องมามันโนเพราะมึงเอาแต่พิมมึงเลยบ่หูสึกโตนัน่งมาคยุย <c oughs> มาฟักก์ทัด <c oughs> แตงซิสต์ พวกกูนั่นแรปนั่นแรปใน่าแตงและตกูก็ซื้อว่าวันแพงพวกกูนั่นแรปนั่นแรปใน่าแตงและเปิดยุคใหม่บ่มีผู้ใดแทนพวกกูนั่นแรปนั่นแรปใน่าแตงและตกูก็ซื้อว่าวันแพงพวกกูนั่นแรปนั่นแรปใน่าแตงบ่มีพยายนเพราะว่ากูนำมาแหงกูนั่นแรปนั่นแรปใน่าแตงและตกูก็ซื้อว่าวันแพงพวกกูนั่นแรปนั่นแรปใน่าแตงบ่มีพยายนเพราะว่ากูนำมาแห้ง นั่นแรปนี่ทาแตงแต่ตัวกูก็ซื้อว่าวันแพงพวกกูนั่นแรปนั่นแรปใน่าแตงบ่มีไผ่ท่านพระบาวก็นำมาแหง